การพลิกกลับและการต่ออายุในทุกพื้นที่ของมนุษย์ การเปลี่ยนแปลงและการปฏิวัติ การเปิดเผยของพระเยซูคริสต์ พ.ศ. 2427 ถึง 2493 พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า โลกวัตถุดาวเคราะห์ไม่ได้ใกล้จะแตกสลายแต่โลกแห่งความบาปและความผิดพลาด ความมืด และวิทยาศาสตร์ที่ไม่ดีจะสิ้นสุดลงด้วยแสงสว่างแห่งหลักคำสอนของเรา และบนซากปรักหักพังเราจะสร้างโลกใหม่แห่งความก้าวหน้าและสันติสุขขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงที่มนุษยชาติจะต้องทนทุกข์ทรมานจะยิ่งใหญ่ในเวลาอันสั้น สถาบันหลักการความเชื่อหลักคำสอนขนบธรรมเนียม กฎหมายและระเบียบทั้งหมดของการดำรงอยู่ของมนุษย์จะสั่นสะเทือนในรากฐานของพวกเขา มนุษย์ เชื้อชาติและประชาชาติทั้งปวงจะตอบสนองต่อการเรียกจากสวรรค์ พวกเขาจะฟังทันทีที่วิญญาณของมนุษย์เริ่มเบื่อหน่ายกับการเป็นนักโทษบนโลก วิญญาณจะลุกขึ้นและทำลายโซ่ตรวนของลัทธิวัตถุนิยมเพื่อประกาศอิสรภาพฝ่ายวิญญาณ เวลาจะมาถึงเมื่อมนุษย์ผู้รักกฎของเราอย่างแท้จริง ผู้ที่จะรู้วิธีเข้าร่วมกฎฝ่ายวิญญาณกับกฎของโลก และพลังนิรันดร์กับฝ่ายโลกจะเกิดขึ้น ถึงกระนั้นจะต้องไม่ใช่เพื่อเป็นทาสวิญญาณเหมือนในสมัยก่อน แต่เพื่อแสดงให้พวกเขาเห็นเส้นทางสู่ความสว่างซึ่งเป็นเสรีภาพที่แท้จริงของวิญญาณ เมื่อนั้นศีลจะกลับคืนสู่อ้อมอกของบ้าน จะมีความจริงอยู่ในสถาบันและจิตวิญญาณในประเพณีของคุณ มันจะเป็นเวลาที่มโนธรรมจะได้ยินเสียงของมัน และที่ลูกๆของเราจะสื่อสารจากวิญญาณสู่วิญญาณ ด้วยพระเจ้าของเรา ที่ซึ่งเผ่าพันธุ์ทั้งหมดมารวมกัน ทั้งหมดนี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่งในการหายไปของความแตกต่างและความขัดแย้งมากมาย เพราะจนถึงตอนนี้แม้ว่าโลกของคุณจะเล็ก แต่คุณยังไม่รู้วิธีการใช้ชีวิตเป็นครอบครัวเดี่ยวและไม่สามารถขอทรงถวายการนมัสการอันเป็นเอกภาพแก่ข้าพระองค์ บาเบลโบราณประณามคุณในการแบ่งแยกชนชาติและเผ่าพันธุ์นี้ แต่การสร้างวิหารฝ่ายวิญญาณของเราในหัวใจของมนุษยชาติจะทำให้คุณเป็นอิสระจากการชดใช้นั้น และนำคุณมารักกันอย่างแท้จริง เวลาจะมาถึงเมื่อความปรารถนาของมนุษยชาติในการยกระดับจิตวิญญาณจะรุนแรงมากจนพวกเขาจะอุทิศทุกวิถีทางในการกำจัดเพื่อเปลี่ยนหุบเขาน้ำตานี้ให้กลายเป็นโลกที่ความสามัคคีครอบงำ แม้กระทั่งทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ โดยใช้ความพยายามเหนือมนุษย์และเสียสละเพื่อปฏิเสธสงคราม มันจะเป็นผู้ชายเหล่านั้นที่ยกระดับโลกนี้ ผู้ที่รับถ้วยแห่งความขมขื่นนี้จากมนุษยชาติ ผู้สร้างทุกสิ่งที่คนรุ่นก่อนได้ทำลายล้าง ด้วยความทะเยอทะยานที่มืดมน วัตถุนิยมและความไร้สติของพวกเขาขึ้นมาใหม่ พวกเขาจะเป็นผู้ปกป้องการสักการะที่แท้จริงสำหรับฉัน การสักการะที่ไม่มีความคลั่งไคล้หรือการกระทำภายนอกและฟุ่มเฟือย พวกเขาจะพยายามทำให้มนุษยชาติเข้าใจว่าความสอดคล้องกันระหว่างกฎของมนุษย์กับกฎฝ่ายวิญญาณและความสมบูรณ์ของกฎเหล่านั้น คือการนมัสการที่ดีที่สุดที่มนุษย์สามารถถวายแด่พระเจ้าได้ เวลาแห่งพิธีกรรม ระฆังและแท่นบูชาที่ทำด้วยทองสำริด บัดนี้จะล่วงไปจากมนุษยชาติแล้ว การนับถือรูปเคารพและความคลั่งไคล้ทางศาสนาจะทำให้เกิดสัญญาณสุดท้ายของชีวิต และเวลาแห่งการต่อสู้ และความโกลาหลที่เราประกาศไว้จะมาถึง และเมื่อหลังจากพายุความสงบสุขกลับคืนสู่วิญญาณ มนุษย์จะไม่สร้างพระราชวังเพื่อเป็นเกียรติแก่เราอีกต่อไป ทั้งฝูงชนจะไม่ถูกเรียกด้วยเสียงระฆัง และบุรุษที่คิดว่าตนเองยิ่งใหญ่ก็จะไม่มีอำนาจของตน เหนือฝูงชนช่วงเวลาแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตน ความเป็นพี่น้องกัน และความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณจะมาถึงพร้อมกับนำของขวัญที่เท่าเทียมกันสำหรับมนุษยชาติมาด้วย เครื่องเกี่ยวข้าวมีอยู่ในยุคนี้ โดยมีหน้าที่โค่นต้นไม้ที่ไม่เกิดผลทั้งหมดในการต่อสู้อันยิ่งใหญ่นั้น มีเพียงความยุติธรรมและความจริงเท่านั้นที่จะชนะ คริสตจักรหลายแห่งจะสูญสลายไป แม้ว่าบางคริสตจักรจะยังคงอยู่ก็ตาม ในบางความจริงจะส่องประกายด้วยความรุ่งโรจน์ในขณะที่บางอันจะเป็นเพียงการหลอกลวง แต่เคียวแห่งความยุติธรรมจะยังคงตัดต่อไป จนกว่าเมล็ดพืชทั้งหมดที่เหลืออยู่บนโลกจะถูกร่อนออกไป นี่คือความต่อเนื่องของบทเรียนของฉัน แต่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเวลาตามที่มนุษย์เข้าใจ โลกจะหมุนต่อไปในอวกาศ วิญญาณจะยังคงมายังโลกต่อไปเพื่อสร้างเป็นเนื้อหนังและบรรลุชะตากรรมของพวกเขา และมนุษย์จะยังคงอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป วิถีชีวิตของมนุษยชาติเท่านั้นที่จะเปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงที่ชีวิตมนุษย์จะต้องเผชิญจะยิ่งใหญ่มากจนดูเหมือนว่าโลกหนึ่งสิ้นสุดลงแล้วและอีกโลกหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่พวกคุณทุกคนเดินไปสู่ชีวิตแห่งความสงบและสันติสุข ไม่ใช่เหวลึกหรือความตายดังที่คุณได้บอกล่วงหน้าไว้ในใจของคุณในปัจจุบัน เป็นความจริงที่คุณจะต้องดื่มความขมขื่นให้มากก่อนที่เวลาแห่งจิตวิญญาณของคุณจะมาถึง แต่จะไม่ใช่ความตายหรือสงครามหรือโรคระบาด หรือความหิวโหยที่หยุดวิถีแห่งชีวิตของคุณ หรือวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของมนุษยชาตินี้ ฉันแข็งแกร่งกว่าความตาย ดังนั้น ฉันจะคืนชีวิตของคุณให้กับคุณหากคุณตายและทำให้คุณกลับมายังโลกเมื่อใดก็ตามที่จำเป็น ยังมีอีกมากที่จะเปิดเผยแก่คุณมนุษยชาติที่รัก หนังสือแห่งปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ของฉันยังมีเรื่องน่าประหลาดใจมากมายรออยู่